Mashed potato พี่น้องขาวันนี้พ่อใหญ่ ครั้งแรกที่ทำอาหารให้ศรีภรรยาในรอบปีทำไปบ่นไปบ่แล้วมือเฮาเก่าหานั่นหานี่บ่เห็นเฮาก็ต้องได้มาซอยเฮ็ดคือเก่าบัดนั้นบอกว่าให้ศรีภรรยานั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็หากระชอนบ่เห็นหาหม้อบ่เห็น หากระทะบ่เห็นหาทัพพีบ่เห็น หานั่นหานี่บ่เห็น This I drop potato on the floor. เอานมมาใส่ทำไม Need the milk.
Just get one.
ปวดเงี่ยวไปตั้งหากโอ้ยพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะวันนี้เราก็แบบว่ามายุ่งๆกันนะคะอาหารฝรั่งก็คือแกเอา sausage ไส้กรอกพอแล้ว No, no, too much ใส่เข้าไปใน oven ใส่หอมใหญ่หอมใหญ่แล้วก็มีพริกไทยดำแล้วก็อบไป2ชั่วโมง เราก็จะกินกันกับ mashed potato ก็คือมันฝรั่งบดเราก็ mash กันเอง นานมากที่ไม่ได้กินอาหารฝรั่ง วันนี้อาหารฝรั่งในรอบปี English food today. What is that called? Can you say on here? Come on.
Sausage casserole.
I can't see you. Put your face down. What you say?
Sausage casserole with
Sausage casserole.
God, fingers.
นั่นแหละ นี่แหละผัวกับเมียเวลาอยู่ด้วยกันก็จะเป็นแบบนี้มุง
New myrrh.
มุง เนี่ยพี่น้องบ่แม่นหยังเลยคือเฮา
Yeah.
บ่ไว้ใจเพิ่นให้เพิ่นมาเฮ็ดแล้วเพิ่นน่ะทำเลอะไม่ใช่อะไรนะแกทำเลอะไปทั้งเตาทั้งอะไรทั้งพื้นอะไรแกทำเลอะแล้วมันก็จะมาตกอยู่ที่เราก็คือเราจะทำความสะอาดยาก
Kill me.
มันก็บ่แล้วมือเฮาคือเก่าพี่น้องนี่แหละเพิ่นบอกว่าให้เฮาไปนั่งอยู่ซื่อเฮานั่งอยู่ซื่อบ่ได้เพราะว่าเราเห็นแล้วเราแบบ มันเคืองตาเฮาน่ะพี่น้องค่ะหานั่นหานี่บ่เห็น I can't. โอ้ยมัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่อง Come on, you have to do this. Just leave it. นี่ไง
It's not bad, that.
Yeah.
It's done.
No, not done. It's not done. อะไรยังทำไม่ได้ถึงสองทีเลยบอกว่า done. It's not done. Yeah. แกไม่ได้ แกยังไม่ได้ลงแรง mash mash เลย แกบอกว่า done แล้วมัน done ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันทำอยู่ที่ทำงานจนเอ็นเราขึ้น You know I work do our work.
Does it need more butter in it?
Like Yeah, put more butter. Yeah, camera there, just not block camera.
มันบดเราก็ใส่เนยไปด้วยใส่นมไปด้วยนะคะอุ้ย ไก่เราเด้อปัญญาเดี๋ยว เกือบไม่ได้กินดีแล้ว
Does it want more of that?
No, that milk, no. Put in the fridge.
Finished. Make it.
ไป นั่นแหละพี่น้องค่ะวันนี้เราก็แบบเป็นอาหารฝรั่งที่แบบว่า ทำเอง ทำเองกินเอง ปกตินี้จะกินอาหารฝรั่งก็คือเราจะออกไปกินข้างนอกกันนะคะ แต่อากาศฝนตก ฝนตก ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน แล้วก็เป็นเทศกาลของวันหยุดด้วย เราก็จะทำกินเองกันแบบว่า ลุ้นกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยพี่น้อง แกก็จะมาตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยใส่จาน 4 คน มันฝรั่งนะคะ หม้อหนึ่งพอดี ซื้อมากิโลหนึ่ง หั่น ปอกเปลือกแล้วก็ต้ม แล้วถึงจะเอามาบด เขาเรียกว่า mashed potato ค่ะที่นี่นะคะ นี่พี่น้องหม้อนี้หม้อพิเศษเลย Put it on that lid. Careful. ร้อนมาก เป็นหม้อที่เราเอาใส่ใน oven ค่ะ ทัพพีโพละทัพพี big spoon เดือดเดือด คือแบบเดือดมากเพื่อนๆค่ะ นี่พี่น้องค่ะ อาหารฝรั่งเรียบร้อยนะคะ นี่ potato sausage, sausage what, darling? What you call?
Yeah.
Sausage what?
Casserole.
Sausage casserole นี่นะคะ นี่ดูนะคะพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว เหมือนอะไรสักอย่างเลยนะคะ ใหญ่ มาก
Much as we been.
เราจะตัก มันฝรั่งใส่จานก่อน Wait, wait, wait. แล้วเราถึงจะ
These are not all the same, these sausages. <coughs> Some are Cumberland and some are pork.
I give you a lot much. I'm not sure the kid.
No, I like that. Plenty of mash, man. Just keep going till you've got rid of it all.
มีทั้งอะไรด้วยก็ไม่รู้นะคะ มันเยอะเกินไป มันจะกินไม่หมดนะคะพ่อใหญ่ค่ะ กินแต่ mashed potato นี่ก็อิ่มพอแรง จะให้เพื่อนๆดูแค่ mashed potato อย่างเดียวนี้ก็ นี่ Put that in the sink. เยอะเกินไปนะคะ mashed potato มันเยอะเกินไป วันนี้เราไม่ได้ตัดต่อเราจะใส่เป็นคลิปเดียว ก็จะยาวนิดนึง นี่นะคะ ชีวิตความวุ่นวุ่นของเมียฝรั่งเบรกเบรกเบรก เรา พ่อใหญ่ทำอะไรก็ไม่แล้วมือไม่สมศรี Here go อ่ะ ตักมา นี่ Let me do it by myself. ฉันไม่ไว้ใจพ่อใหญ่ คนละสองสามก่อนนะคะ นี่พี่น้องขาจานแรก ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ Sausage, mashed potato and peach.
Peas.
And peach นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะเสิร์ฟลูกพ่อใหญ่เฮียดะโย ใส่ไปเลย อันนี้ของแม่สมศรี พ่อใหญ่บอกว่าลูกไส้กรอกมีด้วยกันอยู่สองแบบ แต่ไม่รู้ว่าแบบไหน
Do over the top. Oh, not gravy, I just want the sauce.
Be careful, you see dip that out.
I don't want to check it out.
Yes, you are.
All right. So you get the kids shouting.
See, when I was telling you like this is come out of
Yeah, well,
โอ้โหเดี๋ยวจ้ะนี่เรียบร้อย เราก็ตักใส่จานแบบนี้ จานใครจานมันนะคะ พี่น้องค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแม่สมศรีก็นั่นแหละค่ะ ไม่ได้กินนานมากพี่น้อง
Yeah.
เรียวๆแบบนี้เลยนี่นะคะ Yes, no need to shout, just
Four.
No, I have spoon, I have fork. ซิงมาบีนี่จ้ะนี่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ นี่จานของพ่อใหญ่ยังกับภูเขาไฟนะคะ Here go that yo.
Is that mine?
Yeah, why you got two fork? Here go. ไปกินกันง่ายๆแบบนี้นะคะ ครอบครัวเรา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ วุ่นกันตั้งแต่ทำเสร็จตักใส่ถ้วย ตักใส่จานพ่อใหญ่แม่สมศรีแกก็ จะเอาขนมปังไปด้วยค่ะ แกพลาดไม่ได้ที่จะใส่ขนมปังไปด้วยนะคะ
Race?
นี่นะคะ เรียบร้อยมุมใครมุมมัน เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขออนุญาต กินแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อาหารฝรั่งวันนี้สีก็จะมาแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้ตกแต่งหน้าตาอาหารเราตักราดราดราดกินกันเลยนี่นะคะ ง่ายๆ อาหารมื้อครอบครัวทำเองกินเอง อยู่ที่บ้านส่งกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับแม่สมศรีนะคะ Thanks for your watching. Hope you enjoy coming. Let eat with me. It's my dinner. So yummy, yummy. Yes, sausage classic roll what my husband made and mashed potato. Here you go. Yummy, yummy. Bye now.